สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับข้อหนึ่งร้อยเก้าเรื่องเส้นขนานและมุมนะคะจากรูปเราจะเห็นได้ว่า ส่วนของเส้นตรง เอ บี ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ส่วนของเส้นตรง อี เอฟ ขนานกับส่วนของเส้นตรง จี เอช และส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอช ไอ จงหาค่า x มุม x เนี่ยตรงนี้หารด้วยสอง จากรูป เราก็มาสร้างตรงนี้นะคะ จากที่เรารู้ว่า E E G I แล้ว E F E F ส่วนของเส้นตรง อี เอฟ ขนานกับส่วนของเส้นตรง จี เอช ครูลากต่อเลยนะคะ ลากจุดประขึ้นไปเพื่อเราจะได้เห็นภาพชัดเจน ขึ้น แล้วเราจะเกิดมุม มุม มุมนี้ เส้นตรงสอง เส้นขนานกัน มุมนี้กับมุมนี้เป็นมุม ตรงนี้เป็นมุมแย้ง เส้นตรงสองเส้นขนานกันมุมแย้ง มุมแย้งย่อมมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น ห้าสิบห้า องศา ใช่ไหมคะ มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน และ มุมนี้มาเป็นมุมนี้เป็นมุมตรงข้าม มุมตรงข้าม มุมตรงข้ามย่อมมีขนาดเท่ากัน มุมนี้จะเป็น ห้าสิบห้า องศา ใช่ไหมคะ เอาเราดูต่อ A H I ส่วนของเส้นตรง เอช ไอ ขนานกับส่วนของเส้นตรง จี เอฟ ขนานกันปุ๊บ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน มุมนี้กับมุมนี้เป็นมุม แย้ง มุมแย้งย่อมมีขนาดเท่ากันคือ สี่สิบห้า องศา ใช่ไหมคะ แล้วเราจะได้ มุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมตรงข้าม มุมตรงข้ามก็ต้องเป็น สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้นจากรูปเราจะได้ว่ามุมทั้งหมดนี้เป็นมุมตรง ทั้งหมดนี้มุมตรง มุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจะได้ว่า สี่สิบห้า บวก x บวก ห้าสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วนักเรียนก็เอา สี่สิบห้า บวก ห้าสิบห้า เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บวก x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นเราจะได้ x เดียวเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อย จะเท่ากับ แปดสิบ องศา โจทย์เขาต้องการทราบว่า x หารด้วยสอง ก็คือ แปดสิบ หารด้วยสอง เท่ากับ สี่สิบ องศา นี่เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะนักเรียน